สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสี่นอยเช่นเคยนะครับมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ มาแค่นอยเดียวเองนะครับในนอย วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้ นะครับแต่ว่าตัวเด่นอีกตัวก็มาในรอบพิเศษนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่น ให้เด่นหกนะครับแล้วก็เด่นสี่วิ่งรูดที่สี่นะครับเน้นไปรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ รอบปกตินี้ไม่มานะครับพี่ๆไม่มาส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับมาเลขเบิ้ลนะครับมามาเลขเบิ้ลฉะนั้นผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ ถ้าใครวิ่งรูดที่สี่ในรอบ วี ไอ พี นะครับถ้าตามก็น่าจะเข้าใน สี่สี่ นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับแต่ว่าตัวเจาะผมไม่ไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ สี่สี่ เน้นไป สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก เนาะแล้วก็ สี่เจ็ด แล้วก็ สี่เก้า นะครับ ส่วนสามตัวก็ ผิดตัวเดียวอีกแล้วเนาะอันนี้สอง สี่เก้านี่นะครับอันนี้เก้า สี่สี่นะครับผม ส่วนหกนะครับเด่นหก เด่นหกมาเข้าในรอบ รอบพิเศษนะครับหกสองเนาะนะครับตัวเด่นนะครับ เมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลุ้นจนโค้งสุดท้ายเนาะในรอบ วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางวันนี้ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม ชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมน้องไม่ว่ากันนะครับแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆสำหรับนะครับ ตัวเด่นวันนี้สูตรเม็ดเดียวนะครับ วันนี้สูตรเม็ดเดียวผมให้เด่นไปที่ เด่นไปที่สี่นะครับผม แล้วก็ศูนย์นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ ศูนย์นะครับพี่ๆนะครับเด่นสี่เด่นศูนย์วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับ สายลูดก็จะมีนะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับผม ส่วนที่จะเน้นนะครับ ส่วนที่จะเน้น ผมให้ไปในรอบ ปกตินะครับ รอบปกตินะครับสลับ เด่นศูนย์นะครับเนาะวันนี้คือชอบรอบปกติรอบเดียวนะครับ ถ้าใครจะเอาไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษ วี ไอ พี นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับนะครับสำหรับตัวเด่นที่ผมจะเจาะให้นะครับสองตัว ตัวเด่นนะครับผม ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับผม ก็ห้าคู่นะครับสำหรับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยสูตรนี้ ผมให้ไปที่เลขสองนะครับ ก็จะเป็น สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอให้มาในตัวเน้นเนาะขอให้แตกสามตัวนะครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับมีโชคกันทุกคนนะครับก่อนออกไปนะครับผมต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับขอบคุณมากๆนะครับนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ